ละครชีวิตรัก ลูกเขยหัวทองตอนที่3จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ป้าอนุญาตให้ไปเรียนต่อเมืองนอกได้ป้าจีกับหนิงหน่องมาส่งมะลิที่สนามบิน ไปถึงแล้วรีบโทรมาบอกป้าด้วยนะลูก แล้วลิไม่เคยไปต่างประเทศเลย ต้องระวังตัวให้มากๆนะลูก ค่ะป้าจี ไม่ต้องเป็นห่วงลินะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะมะลิ ดูแลตัวเองด้วยนะลิ ที่นู่นอากาศหนาวกว่าที่ไทย พกเสื้อกันหนาวไปเยอะๆ ค่ะพี่หนิงไม่ต้องเป็นห่วงนะ รีบกลับมานะลิ ค่ะทุกคน มะลิโบกมือลาทุกคน ในที่สุดหญิงสาวก็เดินทางมาถึงนิวยอร์ก ลีเป็นคนมารับเธอที่สนามบิน เขาเป็นคนดูแลนักศึกษาต่างชาติ เป็นยังไงบ้าง คุณคงเหนื่อยแย่แล้วสิ ค่ะ ตอนนี้อยากพักเต็มทีแล้วค่ะ โอเคครับ ลีพามะลิไปส่งที่หอพักนักศึกษาทุนก่อนจะรีบกลับไป ห้องพักของมะลิถือว่าไม่ได้แย่นัก หญิงสาวเหนื่อยมากจึงเผลอหลับไปเลย รุ่งเช้ามะลิเดินทางมาที่มหาวิทยาลัย เธอลงเรียนปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ แต่แล้วมะลิก็นึกสงสัยที่เห็นผู้หญิงสาวๆมายืนออกันอยู่เต็มหน้าห้องเรียนของเธอ จนเข้าไปนั่งที่โต๊ะได้ในที่สุด นี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสาวๆพวกนั้นมากรี๊ดใคร อ่ะ ฉันชื่อเอเดนนะ ยินดีที่ได้รู้จัก มะลิสะดุ้งที่อยู่ๆก็มีคนเข้ามาทัก มะลิยินดีที่ได้รู้จักค่ะ มาลิ ชื่อเธอแปลกดีจัง มะลิครั้นจะแก้สำเนียงชื่อของเขา จึงได้แต่ปล่อยให้เขาเรียกเธอว่าหมาลิไป นั่นไง พวกเขามากรี๊ดโน่น professor สุดหล่อของฉันเรา หมอนี่นะนิสัยเจ้าชู้สุดๆ เปลี่ยนคนควงบ่อยยิ่งกว่าอะไร ถึงจะฉลาดเป็นกรด จบด็อกเตอร์ตั้งแต่อายุ 20 เล่นหนังเรื่องเดียวก็ดังเปรี้ยงปร้าง ฉันก็ยังเกลียดขี้หน้าหมอนี่อยู่ดี หญิงสาวมองหน้าเอเดน เขาคงจะทั้งชื่นชมและหมั่นไส้ในเวลาเดียวกัน เธออย่าไปหลงเสน่ห์หมอนี่ขึ้นมาเชียวนะ เอาล่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง หลังปิดเทอม สบายกันดีไหม สบายดีค่ะ บทเรียนของวันนี้ ผมอยากชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนมุมมองของชีวิตและความฝันกันดีกว่า พักเรื่องเครียดๆไว้วันแรกดีไหม ดีค่ะ เอาล่ะ มาล้อมวงกันเร็ว ผมเป็นคนแรกก็แล้วกัน สวัสดีอย่างเป็นทางการครับทุกคน ผมคริสโตเฟอร์ เป็นคนสอนชั่วคราวของพวกคุณอ๋อผมมีน้องสาวอายุคราวลูกผมคนหนึ่งชื่อโรแลนด์ เธอซนมากแต่ก็น่ารัก ความฝันของผมน่ะเหรอ ก็คือการมีลูกสาวน่ารักน่ารักแบบเธอ โอ้ย ฉันอยากเป็นแม่ของลูกครูค่ะ ทุกคนหัวเราะกันแล้วแนะนำตัวกันจนหมดเหลือเพียงมะลิที่เหงื่อแตกพลั่กแต่ก็พยายามจินตนาการว่าทุกคนมีหูกระต่ายงอกออกมาเลยพอให้ผ่อนคลายลงได้บ้าง คือ ฉัน ชื่อมะลิค่ะมาจากประเทศไทย จริงๆฉันไม่ค่อยกล้าคุยกับคนต่างชาติเท่าไหร่ฉันเลยจินตนาการว่าทุกคนมีหูกระต่าย ฉันมีความฝันว่าจะกลับไปเปิดบริษัทของตัวเองค่ะดูเธอสิเหงื่อแตกหมดแล้วใจเย็นๆนะมะลิคุณเก่งมากเอาล่ะทุกคนวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องคริสเริ่มบรรยายถึงเนื้อหาการเรียนที่เขานำมาสอนวันนี้ส่วนทุกคนก็พยายามให้กำลังใจมะลิจนกระทั่งเลิกเรียน หญิงสาวที่กำลังออกไปจากห้องก็ถูกคริสเรียกเอาไว้ มะลิหญิงสาวรู้สึกสงสัยว่าทำไมเขาถึงเรียกชื่อไทยของเธอได้สำเนียงชัดแจ๋วขนาดนี้ ค่ะ professor อย่าเรียกผมซะมีความรู้ขนาดนั้นเลยครับบอกแล้วไงว่าผมแค่มาสอนแทนชั่วคราวเท่านั้นเองคุณโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมอาการกลัวคนต่างชาติของคุณน่ะค่ะ คือก็ดีขึ้นบ้างค่ะดีจังผมจำคุณได้นะมะลิคุณเคยทำงานที่เน็กอัพใช่ไหมผมเองที่เข้าไปถามทางคุณวันนั้นผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณกลัวคนต่างชาติอ๋อ คุณนี่เองฉันต้องขอโทษคุณมากๆเลยนะคะที่วิ่งหนีไปแบบนั้นผมไม่โกรธคุณเลยแล้วผมก็มาลิเฮ้ยเธอคงยังไม่รู้จักโรงอาหารที่นี่ใช่ไหมปะเดี๋ยวฉันพาทัวร์ อ้าวสวัสดีครับคริสคุณจะไปด้วยกันไหม อ๋อไม่ล่ะเจอกันคาบหน้านะคริสไปแล้วมะลิเลยได้ไปกินข้าวกับเอเดนหมอนั่นมาหว่านเสน่ห์ใส่เธอแน่ๆอ๋อเขาไม่ได้มาจีบฉันหรอกแค่บังเอิญเจอกันที่ไทย อีกอย่างเขาคงไม่ลดสเปคมามองฉันหรอกใครจะไปรู้เธอก็ไม่ได้ขี้เหร่สักหน่อยคุณไม่ชอบเขาเหรอเอเดนก็ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกแต่เวลาฉันชอบดาราสาวๆสวยๆคนไหนก็มีข่าวกิ๊กกับหมอนั่นซะหมดเลยหมั่นไส้แต่ก็ดีแล้วที่เขาไม่ได้มาจีบเธอจำไว้นะมะลิอย่าไปหลงกลเด็ดขาดผู้ชายเชื่อไม่ได้แต่คุณก็เป็นผู้ชายนะ นั่นสิ มะลิคุยกับเอเดนที่บ้าๆบองๆก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เธอเลยมีเพื่อนให้คุยกิจวัตรของมะลิก็จะเปลี่ยนแค่ไปเรียนไปออกกำลังกายที่สวนใกล้บ้าน อย่างวันนี้เธอก็ตื่นเช้าเพื่อจะไปวิ่งแต่ระหว่างที่นั่งพักอยู่คริสก็ไม่รู้โผล่มาจากไหนก็มานั่งข้างๆ Professor บอกแล้วไงว่าห้ามเรียกคริสดีมาก น้ำครับ ขอบคุณค่ะ คุณพักอยู่แถวนี้หรือคะ เปล่าคอนโดผมไกลจากที่นี่มากอ่ะแล้วทำไมคุณถึงมา ผมมาที่นี่เพราะรู้ว่าคุณจะมาวิ่งทุกเช้าไงมะลิผมชอบคุณแล้วก็จะจีบคุณ จีบฉันเนี่ยนะ ใช่จีบคุณและอยากบอกว่าผมเอาจริงและจะทำให้คุณหลงรักผมให้ได้ แต่ว่าคุณเป็น professor ฉันนะคะ มะลิ ผมบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ ผมไปสอนแค่ชั่วคราว แล้วอีกอย่างอายุเราก็ไม่ได้ห่างกันมาก แล้วก็ไม่เห็นจะแปลก ที่ professor กับนักศึกษาจะรักกัน ดีซะอีก เป็นการกระชับมิตรระหว่างประเทศ บ้านะสิ กระชับอะไร นี่อย่ามาแกล้งฉันนะ เราเจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง คุณจะมาชอบฉันได้ยังไง ความชอบของคนเราไม่ได้นับจากจำนวนครั้งสักหน่อย เราบังเอิญเจอกันที่นี่และที่ไทย คุณไม่คิดเหรอว่ามันคือ destiny ภาษาไทยเขาเรียกพรหมลิขิตหรือเปล่า ฉันว่าฉันมีธุระขอตัวก่อนนะคะมะลิ ระวังหัวใจคุณไว้ให้ดีๆ ผมแค่มาเตือน วันหลังผมเอาจริงแล้วนะ มะลิได้ฟังแบบนั้นก็วิ่งหนีไปด้วยความอาย จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่3ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ หนุ่มคริสลุกหนักขนาดนี้มะลิจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับป้าได้หรือเปล่า มาติดตามชมคลิปหน้าค่ะ